ฮัลโหล มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจ๊ะพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องมีดีเต็มพุง วันนี้เราจะทำอะไรทุกคน อู้เห็นอุปกรณ์เดายากจังเลยว่าเราจะทำอะไร ตำอะไรนะ ปกเป๊กปกเป๊ก เดาไม่ออกเลยเนาะนะคะ ใส่พริกใส่ผงนัวลงไปแล้วจ้า วันนี้เราก็จะมาตำ somtam จ้าเป็นอาหารหลักของแม่จ๋าเลยเนาะ วันนี้เป็นตำแครอท วันนี้ตำแครอทนะคะ อาหารหลักของแม่จ๋าเนาะ somtam นะคะ ขาดไม่ได้ตั้งแต่เล็กจนโต ตั้งแต่จำความได้เลยเนาะ ใครจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะคะ เวอร์จริงๆนะคะ เพราะว่ากินจริงๆ กินแทบจะทุกวันจริงๆ เดือนหนึ่งสามสิบวันเนี่ย กิน somtam ซะยี่สิบกว่าวันละนะ ยี่สิบกว่าวันแล้ว บางครั้งบางวันนี่กินวันละ กินสองรอบเลยนะ สองมื้อ สามมื้อ บางวันสามมื้อนะ ช่วงก่อนตอนสมัยก่อน ตอนเด็กอยู่บ้าน ปลูกต้น มะละกอเองอะไรเอง กินได้จริงๆ กินจริงๆ คือใน ในหัวสมองเนี่ยแทบจะไม่ค่อยนึกถึงเลยว่าจะกินแกงนั้น กินหมู กินอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้แบบว่าชอบแบบนี้ก็จะคิดว่าโอ้พูดเวอร์จังอะไรจังกินแต่ somtam มีไม่มีวิตามินโปรตีนเกลือแร่อะไรอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลละจ้ะนะคะ ชอบใครชอบมันเนาะ ฉันชอบแบบนี้ก็แล้วกันเนาะนะคะ ก็เรามาตำ somtam กินกันจ้ะวันนี้เนาะ ใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆ ก็คงจะไม่ได้สาธยายเครื่องปรุงกันมาก ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ somtam ก็ปลาร้ามะขาม อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำตาลเชื่อมนะ ขวดนี้ไม่ได้ มันเป็นขวดไวน์ทุกคน มันเป็นขวดไวน์ หมดแล้วแม่จ๋าก็เอามาใส่น้ำตาลเชื่อม ขวดไวน์น้อยๆนะ เห็นขวดมันน่ารักดี ขวดมันสวยดี เติมเหยาะน้ำมงน้ำปลาลงไปให้มันได้รสชาติที่เราชอบนั่นแหละ เอาจนชอบใจนั่นแหละ รสชาติใครรสชาติมัน บางคนกินเค็มนะ บางคนกินเปรี้ยว บางคนกินหวานอะไร กินเผ็ดอะไรก็แล้วแต่รสชาติใครรสชาติมันเนาะ แซ่บใครแซ่บมัน ชอบแบบไหนก็เติมลงไป แต่ถ้าจะให้แบบว่าอร่อยนัวจริงๆก็ผงนัวโป๊ะลงไปนะ <laughs> ร่วงกันละนาวนะ ผงนัวใส่มาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เห็นเขาพูดกันบ่อยๆ ใส่มากแซ่บมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผงนัวใช่ไหม ก็โคเล่โคเลโคเรโคเรกันไปนะจ๊ะ ชิม ได้ที่แล้วเราก็ใส่แครอทของเราลงไปจ้านะคะ แครอทมันจะราคา เอ่อ ก็ราคาถูกกว่ามะละกอเยอะนะคะ ก็เขาจะมีขายทั่วไปเลยแหละนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เนาะ มันจะเป็นอะไรที่หาง่ายนะคะ ถ้าจะซื้อมะละกอเราก็ต้องไปที่ร้านเอเชียโดยเฉพาะถึงจะมีมะละกอขาย นะคะ ถ้า ถ้าเป็น เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่เขามีนะคะ มีมะละกอแต่จะเป็นมะละกอสุกแล้วก็ ก็จะนานๆจะเห็นที่นะคะ เป็นมะละกอสุก ใช้แครอทตามแทนก็ได้จ้ะ นะคะ แม่จ๋าชอบด้วยนะใช้แครอทเนี่ย แต่ เอ่อ มันจะค่อนข้างแข็ง เนื้อมันจะค่อนข้างแข็งกว่า มะละกอนะคะ แม่จ๋าก็จะใช้การตำค่อนข้างนานนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่จงใส่จานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกินกันละ นี่ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตำแครอทของแม่จ๋านะคะ ดูแห้งๆไปนิดนึง เราก็จะมีขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมจีน ใส่ลงไป ขนมจีนนี่ก็เป็นขนมจีนเวียดนามนะคะ ที่เอามาต้ม นะ ยี่ห้อนี้แม่จ๋าจะชอบนะ เส้นมันยาวแล้วก็ เหนียว เวลาต้มแป้งไม่เยอะ บางยี่ห้อนี่โอ้โหแป้งเยอะมาก อ่ะ เราจัดจานจัดผัก เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า มาเลยจ้า ใครสนใจมากินด้วยกันนะจ้า ปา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 มากินกันเร็ว